เก็บหน่อไม้มาได้พี่น้อง <laughs> ไปทำความสะอาดบ้านเขาเห็นกอไผ่ ก็เลยก้มมาดูได้หน่อไม้มา หน่อไม้สดๆหากินยาก บ้านเขาไม่ค่อยมีหรอก ปลูกไว้ในหมู่บ้านเขาเนี่ย พริกนี่ก็เหมือนกันพริกอะไรไม่รู้นี่นั่น แดงดีด้วย ก็จะเอาเม็ดมันไปปลูกบ้านอยู่เนี่ย พริกอะไร อันนี้ก็ต้องต้มต้องไอ้อะไร อันนี้ก่อน แกงเปรอะนั่นไปน้อง <laughs> แกงเปรอะแกงเปรอะ เป็นเหมือนหน่อไม้บ้านเราไหม อุ้ย <laughs> ว้ายขม ผมมาต้องต้มก่อนพี่น้อง มันเป็นไอ้ต้นมันต้นสีเหลืองๆอะ หน่อไม้อะไรกันไม่รู้ ต้นสีเหลืองทั้งต้นเลย ไผ่บงเหรอ แกงหน่อ แกงหน่อไม้ไว้กินดีกว่า เครื่องปรุงก็พอมีอยู่ เนาะ อันนี้หน่อใหญ่ <laughs> หน่อเดียวพอแล้วได้3หน่อ ไปทำความสะอาดบ้านเขาเห็นก็เลยไปหาเขาเลย อันนี้หน่อใหญ่มากเลย ทำแกงเปลือ บ้านเราก็ มีจริงๆก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก อันนี้เห็นมันสด ก็เลยซื้อกิน